สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Canva นะครับ สำหรับการเริ่มใช้นะครับ เราก็ต้องเข้าไปที่ Canva ก่อนนะครับ พิมพ์เข้าไปตรง Google นะครับ canva.com นะครับ ถ้าใครมีการลงโปรแกรมอยู่แล้วก็จะขึ้นมาที่หน้าต่างอย่างนี้นะครับ วันนี้เราจะมาทำการทำไฟล์ Present นะครับด้วย Canva อันดับแรกนะครับ พิมพ์เข้าไปคลิกเข้าไปตรงคำว่า Doc นะครับ แล้วเราก็จะทำ Doc to Presentation นะครับ เพื่อจะทำไฟล์นำเสนอ พอขึ้น หน้านี้นะครับ เราก็ เริ่มใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้มันจะเป็นการสร้างไฟล์ Present นะครับ ให้เราโดยอัตโนมัติเลยของ ระบบของ Canva AI ของ Canva ตอนนี้เราก็ไปหาเนื้อหา นะครับ เนื้อหาที่เกี่ยวกับ ที่เราจะใช้นะครับ เราก็ไป Copy มานะครับ ก็ไปทำการ เลือกข้อมูลที่เราจะใช้มา อันนี้ เอามาจากไฟล์ การเรียนเป็นเรื่องเกี่ยวกับมาตรฐาน สายไฟฟ้านะครับ เราก็ทำการเลือกทั้งหมด มาได้เลยนะครับ ตามนี้ พอเลือกมาเราก็ copy paste แล้วก็เข้าไปที่ Canva อีกครั้งนะครับ ทำการวางข้อมูล ที่เรา ใส่เลือกมาตะกี้นะครับ อันนี้ก็มันก็จะมาโชว์อยู่ตรงหน้า Doc ตรงนี้นะครับ เหมือน Google Doc นะครับ อันนี้เราก็ตรวจสอบข้อมูลนะครับ บางทีรูปเนี่ยมันอาจจะ Copy ไม่มา แล้วก็ต้องเข้าไปเลือกแล้วก็ มา Copy อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ทีนี้พอเราได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการสร้างไฟล์ Present โดยอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ตรงปุ่มแปลงนะครับ แปลงเป็น Presentation อยู่ด้านบนนี้นะครับ ขวามือ คลิกเข้าไป แล้วก็โปรแกรมก็จะทำงาน แล้วก็จะเลือก การสร้างไฟล์ Present ให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ก็ข้อมูลทั้งหมดที่เราเลือกมาเนี่ยนะครับ มันก็จะมีประมาณ นี้ที่เลือกมาทีนี้ด้านซ้ายมือเขาจะเลือก template ให้เหมาะสม เราก็ลองเลือกว่า template แบบไหนที่มันจะเหมาะสมกับเนื้อหางานของเรา นะครับ ผมลองเลือกเป็นสีนี้ template นี้นะครับ มันก็จะมีเนื้อหา อยู่แต่ละหน้าแต่ละหน้ามาให้เราไปจัดใหม่อีกครั้งได้นะครับ พอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการกดสร้าง Presentation ของฉันนะครับ โปรแกรมมันก็จะกลับมาที่ตรงหน้างาน อันนี้เราใช้ AI นะครับช่วยในการสร้าง template มาให้เราโดยอัตโนมัติเลย ตอนนี้ได้มาประมาณ 20 หน้ากว่าหน้าจากข้อมูลทั้งหมดนะครับ เรามีข้อมูลมาแล้วนะครับ ก็จะช่วยให้เราได้เร็วขึ้นนะครับ เราก็ลองมาจัดหน้าได้นะครับ เหมือนกับการทำทีละหน้าเหมือนเดิมได้เลยนะครับ ให้มันมีความเหมาะสมกับ present ที่เราจะเอาไป present งานนะครับ แล้วก็อีก feature หนึ่งของ AI ของ Canva ก็คือการใช้ Text นะครับ Text to Image นะครับเราลองเลือกดูว่าเราอยากจะเอารูปจากของ Canva เนี่ยเอามาใช้ประกอบกับไฟล์ Present ของเรา เราก็มาตรงค้นหาด้านบนเนี่ยครับ เราก็เลือกคำว่าพิมพ์คำว่า text to image นะครับ text to image นะครับ อันนี้ผมได้เลือกแล้วนะครับ พอเลือกแล้วเนี่ยมันก็จะมีขึ้นมาด้านล่างซ้ายมือเนี่ยเขียนว่า text to image อย่างนี้นะครับ text to image ตอนนี้เราจะเลือกรูปเข้ามาประกอบกับไฟล์ present ของเรานะครับ เราก็ทำการพิมพ์ไปเลยนะครับ เดี๋ยว Canva AI ของ Canva เขาจะหารูปมาให้สอดคล้องเอาผมลองพิมพ์คำว่าสายไฟฟ้านะครับ สายไฟฟ้า พอพิมพ์เสร็จนะครับ เราก็สไตล์จะชอบแบบไหนนะครับ แบบเป็นภาพฟิล์มสีน้ำภาพถ่ายอะไรอนิเมะก็ได้นะครับผมลองเลือกไม่มีสไตล์นะครับพอเราเลือกเสร็จแล้วนะครับ อัตราส่วนของสไลด์เราจะเอาแบบตั้งนอนตรงก็ได้นะครับ เราก็ทำการเลือกสร้างรูปภาพขึ้นมา ตอนนี้เขากำลังเลือกสายไฟฟ้าออกมาให้เราตามที่เราพิมพ์นะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงสมมุติว่าเขาเลือกมาให้แล้วตามนี้นะครับถ้าไม่ถูกใจเราก็สามารถที่จะสร้างใหม่อีกครั้งก็ได้นะครับ อันนี้ผมลองเลือกรูปนี้นะครับ พอคลิกไปรูปมันก็จะมาโชว์ที่หน้าไฟล์ Present ของเรานะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเพิ่มอีกเราก็คลิกอีกครั้งก็ได้ทางCanva เขาก็จะหาให้เราอีกนะครับ ตามข้อมูลที่เราคลิกเข้าไปนะครับ ได้อัตโนมัตินะครับมีมาใหม่แล้วเราอยากจะเอามาไว้อีกสไลด์หนึ่งก็ได้นะครับ เป็นอันนี้นะครับพอเราคลิกเราก็เลือกรูปเข้ามาให้ใกล้เคียงกับงานเรามากที่สุด อันนี้ก็เป็นการสร้างไฟล์ Present นะครับ โดยอัตโนมัติเลยของ Canva ก็จะช่วยเรางานได้ง่ายขึ้น การตกแต่งตัวหนังสืออักษรเราก็มาจัดรูปอีกครั้งได้นะครับ พอเราทำเสร็จแล้วเราก็ลอง กดปุ่มนะครับ ดูเต็มจอดูก่อนก็ได้นะครับ Presentation ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็ลองเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ เช็คดู อันนี้เป็นไฟล์ที่เราทำขึ้นนะครับ พอเราได้ตามจุดประสงค์แล้วของเราแล้ว เราก็ทำการ Save as นะครับ เป็น Save ก็ได้นะครับ คัดลอก คัดลอกเป็นแบบไหน เป็นแบบ Presentation นะครับ หรือจะดาวน์โหลด ออกมาเป็น PDF ก็ได้นะครับ เป็น เอกสาร PowerPoint ก็ได้ผมจะเซฟเป็น PowerPoint เราก็เลือก PDF มานะครับ ก็ทำการบันทึกแล้วก็ดาวน์โหลด นะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังทำการดาวน์โหลดให้เรา เราก็จะได้ลิงก์ออกมา1ลิงก์ นะออกมาเป็นไฟล์ เป็นไฟล์ PowerPoint แปลงจาก Canva เป็น PowerPoint ได้นะครับ ตามมุมนี้มันโชว์แล้ว เปิดเสร็จแล้วก็เอาเราลองเปิดดูนะครับ อันนี้ก็เป็น PowerPoint ที่ทำมาจาก Canva นะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 19 หน้า 20 หน้านะครับ มันก็จะสะดวกสบายแล้วก็ ทำให้เราทำงาน Presentation เนี่ยได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ถ้าเราอยากจะเซฟเป็นแบบอย่างอื่นนะครับ เราก็ลองแชร์นะครับ แล้วก็อาจจะส่งเป็นลิงก์ก็ได้นะครับ คัดลอกลิงก์นะครับ คัดลอกลิงก์นี้ คัดลอกแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการส่งลิงก์ไปให้กับ เป็นการเก็บไฟล์งาน อันนี้ผมจะขอเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็จะใช้ลิงก์นี้ในการส่งงานนะครับ อันนี้ก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานของ Canva นะครับ ที่สร้าง สร้างไฟล์ Presentation นะครับ ก็ใช้ AI มาช่วยในการสร้างให้มีความสะดวกและรวดเร็วมากขึ้น ตอนนี้ก็ ในส่วนของเรื่องของ Canva ก็ผมก็จบการบรรยายไปเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ